ว่าแม่หนึ่ง
บัดนี้เลขฝันเด้อพี่น้อง
ฝันแม่หนึ่งนี่เพิ่นเพิ่นตายแต่ดนนั่นล่ะ
เอาเอาเลข ฟังเลขฝันของคุณยายพร้อมบัดที่นี่
อัน
จะเข้ากันบ่
เดี๋ยวสิซื้อ
บัดนี้เพิ่นเลยเว้าว่าอันหน้าเจ้าลงซื้อแล้วเจ้าละบ่หรือมันเขาจะสิจายมพิบาลสิมาเอาข่อยบุ
อืม
หน้าเจ้าลงซื้อไป ข่อยลงแต่หน้าหนึ่งผลได้ละเอื้อยว่าซั่นแม่ป้าปุ่นเพิ่นตายแล้ว
อืม ค่ะ
วันนี้อ้ายน้องเขาเจ้าก็อยู่น้ำกันซุ่มกันเขาเจ้าเนี่ยมันบ่มีซื้อเจ้าได้หน้าว่าซั่นบ่มีสิไปไสบุนั่นอยู่หน้าหนึ่งข่อยก็ว่านางสมควรผู้เยี่ยมจิตต่อขวางซีข่อยเว้าสู่ผู้คนตายครับ
ค่ะ
อัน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 ลงซื้อนี่คือลงซื้อเฮ็ดหยังครับกินทานหาบ่หรือจังใด
อันนี้ก็ลูก
หรือลงซื้อเฮ็ดหยัง
เพิ่นเพิ่นลอกเอารายชื่อคนเป็น
จักเพิ่นตายแล้วจายมพิบาลมาเอาข่อยก็บ่จักละ
โอ้
เพิ่นมาคัดเอาชื่อไป
เพิ่นมาคัดเอาซื้อไป
จ้าจ้าจ้ามาคัดน้องนุ่งเพิ่นก็มีเบิดหน้าหน้าว่าซั่นซื้อเจ้าคือบ่มีว่าซั่นบ่มีจังได๋บ่แม่ป้าอันอยู่หน้าหนึงว่าซั่นข่อยว่า
คันถือ
แต่ว่าข่อยมักอยู่
อืม
คันถืออีกคือสิดังแท้เนาะ
แปดแปดเจ้ามีบ่แปดศูนย์
ฮะ
อืมเอาแต่ตีจังได๋จังว่าแปดแปดบัดนี้คุณยาย
เฮาแม่ป้าปุนก็ตี แม่ป้าปุนเพิ่นซื้อปแปดปแปดข่อยก็ตีไปซื้อล่ะ
ปุ๊ โอ้ปุ่นปุ่นในแปดบ่
จ้าข่อยตีไปซื้อนี่ล่ะ
ฝันน้อยๆซ้ำเนี่ย
ป้าปุ่นกับแปดแปดพี่
พันทำนั่นล่ะบัดนี้เอื้อย
อืม
เอื้อยผู้ยุทธงมาจังหันหมู่บ้านนี่
สวัสดีครับคุณยายก่อนนะครับคุณตาตาตา
หน้าหน้าว่าซั่น เจ้าผ้าข่อยขึ้นหอขึ้นไปเทิงฟ้าพุ่นเด้
ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้านี่ไปหาน้อง
หอลงมาบ้านว่าซั่นยังโอ้ยจังได
ครับครับครับเร็ว
ตีบ่ออกแต่ว่า
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับเปลี่ยนเสื้อผ้านะลูกนะ
ข่อยคิดว่าจั่งซี่แม่ล่ะเดี๋ยวนี้เด้อ
ไม่น้องจะมาแล้วแต่ว่าไปหาน้อง
มีลูกหักอยู่ทางกรุงเทพเขาฝันว่า ข่อยมีเปลือยกายนอนอยู่เปลือยกายบ่เสื้อผ้าบ่นุ่งข่อยคิดว่ามันสิบ่ถูกเพิ่นได้เดี๋ยวนี้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ ข่อยคิดว่าเด้
เอาให้เอาให้ความมันนั่นเพื่อนแม่นแต่เนาะความมั่นใจ เอฟ ซีแน่แต่เนาะ
บัดนี้ข่อยนี่ล่ะ
เนาะแม่นบอกว่าไหน
มีบ่แปดแปดหันหรือให้แต่แปดศูนย์ติ
มีแปดศูนย์มีศูนย์แปดไหมครับ
นะครับเอา
ครับ แต่ว่าบ่มีแปดแปด
อายุข่อยแปดสิบปี
อ๋ออายุคุณยายแปดสิบ
โอ้อายุแปดสิบ
อืม
ปี
ปี
ข่อยว่าอันเขาฝันว่าข่อยเปลือยกายข่อยก็เลยนี่เด็กก็อยู่ในหลักมันยังมีเนี่ย
อืมก็เลยคิดว่าศูนย์แปดแปดศูนย์
อืม หนึ่งแปดศูนย์นี่เด้นี่เด้นี่เด้ข่อยยังให้เจ้าเบิกื
อ ม
ไปแล้ว
โอ้ฝันว่าเขาเจ้ามาคัดซื้อ
มันมาขัดคืนมันก็อันจายมพิบาลสิมาเอาข่อย
แต่ว่าอายุแปดสิบปี
เน่หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดแต่ว่าอันตัวนี้
เอาคุณยายสมควรได้แปดสิบปีแล้วบ่ค่ะ
ได้แล้ว
อ๋อคือจำแม่น
ก็คือตาดีแท้
ยางตาดีแท้จำแม่น
อันนั้นนะอันพศแปดสิบหกไหมลูก
อืม
อื
อ่า
พศแปดสิบหก
ม ก็เลยว่าฝันนี่อาจจะเป็นอายุมันบ่
จ้ะเพราะว่าเขาว่าเปลือยกายเด้
ที่บอก อายุกับที่บ้านย่าหยังมากกว่าย่า
อืม
ยายปุ่นยายปุ่น
ยายปุ่น
ย่าปุ่นมากย่าเรียกว่าตีเป็นแปดแปด
เออ คอย คอยตีเบิ้งแปดแปดคอยตี อันผู้นั้นเพิ่นตายแล้วล่ะ
อันยายปุ่นตอนเพิ่นตายเพิ่นอายุเท่าใด
ผู้ปุ่นนั่น ว่าจักว่าจักเพิ่น
ยายปุ่นมาน้ำจายุพบาลบ่ค่ะ
จะ บ่เราก็มาแต่เล่าล่ะแม่นจายมพิบันที่มาเอาคอยบุสันนะคอยว่า
อืม
คอยจะว่าไปสละวันนี้เอ้ยผู้ยุทธงอันเล็บปเหลือไปมาจังหันมาบ้าน เขาเรียกว่าหน้า อันเจ้าผ้าคอยหอขึ้นไปเทิงฟ้าเพิ่นหอขึ้นไปหอไปสละไทเฮาว่าสัน ข่อยเลยอันให้เจ้าหาหาเก้าหาหาเห็นนะนี่บ่
มีค่ะเก้าห้าห้ามี
อันละ เออข่อยตีไว้ข่อยเล่น หอขึ้นไปตายบ่ไปขึ้นสวรรค์น่ะลงมานรกบ่เอื้อยสันว่ากันว่านนี้
<laughs> จำได้เบิดเนาะ
ก็กันว่านนี้เออ ขอให้โชคดีเด้อ
อืมแต่ว่าในคลิปนี้ตีตั้งอายุ
เออข่อยตีอายุข่อย
แปดศูนย์กับแปดแปด
ข่อยก็ข่อยสิตีที่ละเขาว่าข่อยเปลือยกาย
อันฮอเนี่ยฮอเนี่ยฮอนี่ตีเก้าห้าห้า
เออเอื้อย เว็บปะเหลือนั่นเฮือนอยู่หน้าวัดเพิ่นมาจังหันว่านเพิ่นเลยว่าน้า เจ้าฟ้าข่อยหอว่าสั่นหอขึ้นตั้งฟ้าละหอไปวันนี้หอลงมาได้หน้าวันนี้ <laughs> ข่อยเลย
ก็เลยตีเก้าห้าห้าแต่ว่าฝันมาเปิดกายนี่ตีแปดศูนย์
เออข่อยเลยตีก็ เออข่อยตีอายุข่อย
แล้วฝันเห็นคุณยายปุ่นนั่นตีแปดแปด
เออข่อยตีไว้
จะมีซ้ำนี่แมันบ่ค่ะ
จ้ะข่อยตีไว้สั้นนั่นล่ะ เขียนในเบิ้งห้าบ่คือก็จะไปหาซื้อ มันบ่แม่น
<laughs> โอ้ตรงดีให้เนาะ
เออคันศาสดาเลขข่อยก็รวยทั้งตัว
นี่เก้าห้าห้ากับแปดศูนย์กับแปดแปด
เออข่อยก็มีให้มีหน้าข่อยก็มีอันนั้นกินอันนี้กินเท่าเท้า
ครับ พระเจ้า เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งเป็นแนวทางสิหรอกครับ ว่าหาเที่ยฝันคือกันปีคือกันบ่ไปจังซี่นะครับ
จะเบิ้งหาหากรลูกชายข่อยโทรมาแม่นบอกมาหา นครปฐมแม่ว่าซั่น อันความบูชาแม่ข้าเจ้าเอาไปอัน
นี่ส่วนมากกันเล่าเขาคู่หนึ่งเราก็สิดีเรื่องหลา
ความบูชาล่ะข้าเจ้าจะไป ถือเลขได้ว่าแม่ซั่นมาหาแล้วเว้า
อื มอืม เก้าเขาเอิ้นคาถาเก้าห้าห้ากับแปดศูนย์กับแปดแปดนี่คุณยายมักตัวใดเด็กความฝัน
หุ้ยจักเดียว
เอาก็บอก
บ่ฮู้จักบ่จัก
แต่เน้นให้ เอฟ ซี เพิ่นน่ะว่า
น้ำหนัก น้ำหนักว่าขัดให้มักไหมคุณยาย
มักเลขเบิ้ล
คันมากข่อยก็มักอายุข่อยนี่ล่ะเพราะ
อ๋อ
โอ้แปดศูนย์
ว่าข่อยอันนั้นเออข่อยอันนั้น
แปดศูนย์เนาะ
เออเพราะว่าเขาฝันเกี่ยวข่อย
อืมฝันเกี่ยวก็เล่มเล่มามักอายุ
ข่อยเลยมักแปดศูนย์
อายุ
อืมแปดศูนย์ข่อย อันนั้นอัน
อ้าวในคลิปนี้มีซ้ำนี่เด้อค่ะเพิ่นฝันว่า
อืมขอให้สุขๆเด้อมันหมานเด้อ
ฝันมาได้ขอเพิ่นก็ตีเป็นเก้าห้าห้า
อืม
ฝันว่าเปลือยกายเพิ่นตีอายุเพิ่นแปดศูนย์ฝันเห็นคุณยายปุด
คันมันออกลาน เอารถมาถวายข่อยจะขั้นเนี่ยเด้อ
<laughs> เพิ่นเว้าเองเว้าหัวดี
ให้ก็ถือหลายๆคุณยาย
ดีนะคะ
ถือจะ สิบล้านเท่าล้านเด้อหรือวะ
เห็นคุณยายปูนเพิ่นตีแปดแปดนะคะ
สาธุ
ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ลองเบิ่งนะครับเด้อ
คุณยายแล้วก็เว้าหยอกลูกหยอกหลานดี
ครับ
ดีพี่น้อง
แต่ว่าสถิติเพิ่นก็ดีดีแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ
เอาแล้วเบิ่ง
เป็นคลิปแรกเด้อครับ
คลิปเนี่ย ให้เขาเพิ่นถือเด้อบัดนี้กับบัดนี้ลูกชายเจ้าสิไปสิเห็นในเฟซเพิ่นก็สิห้อย
อ่า
แม่กูก็
แม่กูคือดังแท้
แม่
<laughs>
มา มาเราแต่ความเบาแม่ละไปไป
เนี่ยนั่นทยา นั่นทยาแปด
เออ
ลง
ห้าห้ากับห้าแปดห้าห้าแปดเด้งกลับกับนั่นทยา
อ่า
แปดแปดก็มีมือเศร้านี่ก็จะมาซื้อแปดแปดเพราะว่าอีหยังหนอมันเป็นหยังหนอนั่นทยา
มักอยู่แปดแปดก็อายุตะของ
ป้า อีพ่ออีแม่ขายแตะเลขชุดบาทนี่
ขายรวยไหม ขายคนรวยไหม
ขายรวย
ขายยังไง
ขายคนรวยหรือให้ผู้ขายรวย
ขายคนรวยไหม
ผู้ใดรวยล่ะ
เออ
เอา
รวยกะ
ก็ผู้นั่งผู้เว่าอยู่เดี๋ยวนี้ละบานสิ
รถไห้ตัวนนทยา
อันสาม
ถึงรางวัลที่หนึ่งได้
บ่
สาม
เจ้า
สามใบ
ใบ
แล้วรางวัลที่หนึ่งมันก็อยู่แถวที่หนึ่งรวดแล้วเนาะ
สี่ร้อยแต่ว่ารถไห้อยู่จักยี่สิบบาท
สามใบนี่บ่
ได้ยินบ่ล่ะ
อยู่
ได้แบ่งแต่
บัดนี้แหละเจ้าสิถึงรางวัลที่หนึ่ง
นี่เอารางวัลที่หนึ่งก่อนนี่
เอา เอาเลยอ่านเถอะ เอาเลยเอ้ยบ่เบิ่งน้ำดอก
เอาเอามาลุงเอามามาปันข่อยน้ำ
อย่าปั่นเด้อ
เอา
อ่ะ
เอาเลยให้
หาใบพุ่นน่ะ
ให้หัวหน้าเนาะอย่าปาก อย่าเบ้าให้เราได้ลูก
เอา
ลูกปันกัน
เออปั่นกันเอาเอาซื้อของกันเมื่อรถก็ได้เอาอันนั้นมานำนะ
นี่บอก
อันอัน
บ่
อันใด
ลูกไส้อันอันอยู่ใสลูกหลาคือว่ามวนมวน
ไอ้ไอ้ ใช่
ลูกสามไส้นี่ค่ะ
โอ้อยู่สามไส้โอ้
เจ็ดห้าแม่สามเจ็ดห้าน่ะนะ
บอก
แล้วละอยู่มือนั่นละ
สามใบเด้อ
จะได้กับตัง
สามใบก็เอา
จะได้ก็เอา
ตัวเอาน้ำบ่เนี่ย
เอาปันกัน
เอาเสียวผู้เดียวได้ไหมพี่
อืม
ปันกัน
หารกันโลด
ปันกันข่อยเอาอัน
หันเท่าใดเท่ากันรถเนี่ย
อันเดียวเด้อข่อยเอาน้ำยางละใบ
เออ
เอาเพื่อเอาหน่อยเถอะ
ก็หน่อยแต่ว่าติคือไอ้รวยหลายแต่ว่าติ
เอาซ้ำนั่น เออให้อายด้วย
คือว่าหารกันรถเท่าใดเท่ากันรถเนี่ย
เออหารกัน
หารกันก็ได้
เออ
ขอให้โชคโชคเด้อหลาเด้อ
อันอันห้าใบเจ็ดร้อยค่ะอันนั้นสามร้อยแปดสิบที่จริงสี่ร้อยละอันนี้แต่ว่าไอ้แม่ลดให้ ตะกี้อันข้าเจ้าก็มาให้ศูนย์หวยดีดี แต่ว่ามีแต่นนทยาไปเนาะตอนเนาะเขาเจ้าฝากมาบัดนี้บ่ได้ไปเห็นเขาเจ้าเลย
โอ้เพิ่นบ่ฝากมาแล้วบ่ค่ะ
บ่ค่ะบ่ได้เห็นเขาเจ้า
เพิ่นอยู่บ้านไหนเพิ่น
เพิ่นอยู่บ้านใดเนาะเพิ่นไม่เห็นบอกมู่
เอา ดึงไว้ก่อนเด้อครับเด้อคันผู้ใดอยากซื้อน้ำซื้อเด้อดีเด้อ
มีหอนลอตเตอรี่เอ้า
เออ หารกันแล้วเด้อนี่กับนนทิยานะครับ
จริงๆแล้วแม่อ่อนบ่ใส่ว่าสิมาตอนนี้ได้ขายเลขมันบ่
คิดจังไดจังอยากมา
แล้วก็เอารางวัลที่หนึ่งมาให้แล้ว
เฮ้ย แม่อ่อนเอาบ่ได้ฮู้กันนี่ว่าเฮาสิมาแม่นบ่
ครับ
บ่หนูบ่ได้นัดเด้
แม่นแม่น
มาหายาผายยาผายแล้วพามาหาแม่
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้นั่นนี่
ก็บ่คิดว่าสิได้มาถามเลขน้ำคุณยายดีเนี่ย
แล้วก็ได้เว้านนท
ผมมาก็ได้
แปด
ยาถามตะโดนและล่ะไปหาอีแม่เด้อมันไปหา
แปดห้ากับแปด ลักแปดนี่มันสี่
เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
เพราะว่าแม่จะอยู่เฮียนวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็
อ
คอยเอา
เลย
เลขอายุคุณยาย
ลงให้เราได้เนอแปดเจ็ดเนาะนายเนาะ
ครับ
เพิ่นนั่นก็มาหาอยู่